มาค่ะ วากาเมะทอดกรอบ ร้านน้องเปิ้ลนะคะ หน้าเซเว่น อันนี้แถมอะไรให้ไม่รู้ เห็ดหรือเปล่า กรอบกรอบ อืม ไข่ผงปาปริก้า แซ่บ อืม อืม อันนี้แถมเห็ดให้ กับแกล้มก็ได้ เพลินๆ อืม อืม กรอบ อร่อยเพลินเลย อืม อืม แป้งเขากรอบอ่ะ กรอบแล้วก็ ไม่ขมนะ กรอบกรอบ อืม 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 เพลิน เพลินมากเลย ให้เยอะมาก อืม อืม ปกติเนี่ย ไปไม่เคยทานนะร้านนี้ มันหมด วันนี้อากาศเย็น อืม ก็ อืม อร่อย วากาเมะ อืม หอม หอมสาหร่าย หยุดไม่ได้อะ มันหยุดไม่อยู่เลย แซ่บ ปาปริก้าก็แซ่บ เผ็ดนิดๆ อืม บ๊ายบาย อร่อยมากเลย อืม